สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ คำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรต้องตั้งสติต้องใจเย็นต้องรอบคอบด้วยนะคะ เด็กถือถ้วยใครบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ หาวิชาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตนเองนั่นเองนะคะ รวมถึงเด็กถือถ้วยจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการปฏิบัติธรรม การสวดมนต์ การนั่งสมาธิด้วยเช่นกันนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการดูซีรีส์นะคะ The Emperor นะคะ เรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ภาษาต่างชาติต่างประเทศนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้นะ เรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรต้องพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้นะคะ การงานโดยภาพรวมมีความมั่นคงดีนะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ ราชินีพระจันทร์ไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าจะทำอะไรก็ให้รอบคอบนะคะ มีดวงของการได้รับได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญนะคะ หรือใครบางคนมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงนะคะ ใครบางคนจะเกี่ยวข้องในเรื่องของหน่วยงานราชการด้วยนะคะนะเรียกว่าการการรอการลงสมัครการเลือกตั้งนะคะ ในช่วงนี้หรือใครบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการสอบการบรรจุงานนะคะนะการเรียนนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าวันนี้จะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งนะคะ จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเอง และอีกส่วนหนึ่งจะมาจากความเสน่หาหรือคำพูดของตัวเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์นี้เอ่อคนวันอาทิตย์นะคะ จะไปติดต่อนะคะ หรือว่าจะเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่จะไปทำอะไรนะคะ เรียกว่าต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ แล้วก็แต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้นะคะ ถ้าในเรื่องของ ความรักนะคะนะความรักต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนปัญหารักสามเศร้านะคะหรือใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนั่นเองนะคะเรียกว่าบางครั้งไม่ค่อยมีเวลาให้กันความรักอาจจะดูห่างเหินหมางเมินกันไปบ้างนะคะทำให้เกิดช่องกลางระหว่างนะคะนะทำให้มีบุคคลที่สามเข้ามานั่นเองนะคะหรือถ้าเป็นคนโสดนะคะมีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันนะคะนะเรียกว่าอาจจะกำลังแอบแอบมองแอบชอบใครบางคนอยู่หรือเปล่านะคะบางคนนะคะมีความคิดว่าอยากจะได้แฟนต่างชาติต่างประเทศด้วยนะ สุขภาพคนวันอาทิตย์นะคะจะเกี่ยวข้องกับเข่าข้อกระดูกความดันไมเกรนอาการวิงเวียนศีรษะนะคะนะวันนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับไตกระเพาะปัสสาวะด้วยนะคะอย่าอั้นฉี่นะคะนะทานน้ำเยอะๆนะคะชาววันอาทิตย์นะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรหนึ่งไม้เท้าจะมีการเริ่มต้นที่ดีจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะนะมีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมให้กับตัวเองนั่นเองนะคะหนึ่งไม้เท้าเรียกว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเรียนนะคะนะใครที่ตกงานว่างงานไปสมัครงานมีโอกาสที่จะได้งานด้วยนะคะส่วนคนวันอาทิตย์นะคะหมอฟ้าแนะนำว่า ให้ไหว้สักการะบูชาในสายพระมหากษัตริย์นะคะนะหรือจะเป็นสายพราหมณ์ฮินดูก็จะเป็นองค์ปู่ศิองค์พระศิวะนะคะนะองค์พระพิฆเนศนั่นเองนะคะคนวันอาทิตย์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะนะเรียกว่า เป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้ดีนะแต่บางครั้งนะคะความที่ตัวเรารู้อะไรไปก่อนล่วงหน้าหรือมีลางสังหรณ์ที่ดีมักจะสร้างปัญหาความทุกข์ใจให้กับตัวเองได้นะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์มีเลขสี่นะคะมีเลขสองและเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันจันทร์นะคะ ราชินีไม้เท้าการพูดคุยการติดต่อการเจรจานะคะเรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนั่นเองนะคะแต่มีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะ ไพ่เดทนะคะเรียกว่ามีความอึดอัดใจทุกข์ใจกังวลใจอยู่นั่นเองนะคะนะไพ่เดทนะคะเรียกว่าวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะจะได้พบเพื่อนเก่าได้พบมิตรเก่านะคะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆได้ติดต่อกับลูกค้าคนเก่าๆนะคะการค้าการขายยังมีลูกค้าเรียกว่าลูกค้าเก่าๆหรือลูกค้าแบบปากต่อปากเข้ามาอยู่ตลอดนั่นเองนะคะรวมถึงนะคะวันนี้ดูเหมือนคนวันจันทร์นะคะมักจะคิดถึงเรื่องราวในอดีตเรื่องราวเก่าๆนะคะเรื่องราวสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้วนะคะรวมถึงนะคะการงานโดยภาพรวมยังมีความมั่นคงดีนะเพราะฉะนั้นไพ่เดทหมอฟ้ามองว่าจะมีในเรื่องของจุดเปลี่ยนของชีวิตเกิดขึ้นนะคะเรียกว่าจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นกับสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งมากกว่านะคะถ้าในเรื่องของการเงินคนวันจันทร์กินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะเรียกว่าวันนี้นะรายรับอาจจะไม่ค่อยจะพอกับรายจ่ายสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็ยังมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่ามีบ้างอึดอัดใจทุกข์ใจนะคะคาราคาซังรักรักเลิกเลิกนะคะ ใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะ หรือใครที่เลิกราหย่าร้างกันไปนะคะ มีโอกาสที่จะหวนคืนมานะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะ เรียกว่ารักต่างวัยนะคะนะ หรือมีดวงของการที่แบบความรักครั้งเก่าๆนะคะ จะกลับมานั่นเองนะคะ สุขภาพคนวันจันทร์นะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้นะมาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันจันทร์นะคะเจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าเรียกว่าต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่กับหน้าที่การงานกับสิ่งที่เราทำอยู่นะคะ ต้องพร้อมบุกพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ อย่าย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหานั่นเองนะคะเจ็ดไม้เท้าวันนี้อาจจะมีในเรื่องของงานแข่งขันงานหัวงานประมูลนะคะ ซึ่งอาจจะสร้างความกดดันให้กับตัวเรานั่นเองนะคะ คนวันจันทร์นะคะ วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญกับโลงศพกับคนตายนะคะนะซื้อผ้าขาวห่อศพนะคะ หรือถ้ามีในเรื่องของการกราบไหว้สักการะบูชาขอพรก็ให้เน้นไป กับ พระแม่พระแม่กาลีนะคะนะนะหรือท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะคะ เรียกว่าท่านจะช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากคนตายตัวเลขเก่าๆนะคะ จะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหนึ่ง มีเลขสาม มีเลขหก และเลขเจ็ดนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันอังคารจะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอังคารจัสติกนะคะ จะเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญานะคะนะ หรือตัวเราอาจจะต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นนั่นเองนะคะนะ รวมถึงจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการด้วยนะคะจัสติกขึ้นมานะคะสองเหรียญนะคะ เรียกว่าสถานการณ์สิ่งต่างๆในช่วงนี้ต้องประคับประคองไปก่อนนะคะนะ อาจจะมีบ้างความหงุดหงิดงุนงานใจอะไรก็ไม่ได้ดังใจสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ก็อาจจะได้แบบได้มาก้ำกึ่งแบบครึ่งๆกลางๆนะคะก้าวดาบขึ้นมานะคะ เครียดเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนะนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนะคะ ดูเหมือนปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างมันจะรุมเร้าเข้ามานะคะ อีลุงตุงนางกันเลยทีเดียวนะคะ ค่อยๆจัดการวางแผนไกล่เกลี่ยเคลียร์กันไปนะคะ การงานนะคะนะ เรียกว่าวันนี้การงานค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายดูให้ดีในเรื่องของตัวเลขเอกสารจะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะ หรือใครบางคนออเดอร์ลูกค้าอาจจะตกตกหล่นหล่นได้นะคะการเงินนะคะ คนวันอังคารนะ เรียกว่าสองเหรียญนี้จะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะ การหมุนเวียนในเรื่องของการเงินอยู่นั่นเองนะคะนะ เรียกว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินนะคะนะ อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของคดีความก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จัดการวางแผนในเรื่องของการการใช้เงินให้ดีด้วยนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะ เรียกว่าคนวันอังคารขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงนะคะ ไม่ค่อยจะไว้วางใจคู่ครองคนรักนะคะ ใครที่มีปัญหากันอยู่ไม่เข้าใจกันยังคาราคาซังอยู่นะคะ ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ส่วนคนโสดช่วงนี้ดูเหมือนจะแบบยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะ สุขภาพคนวันอังคารจะเกี่ยวข้องกับสายตาความดันไมเกรนนะคะ เรียกว่าอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ รวมถึงนะคะ การเดินการทรงตัวอาการวิงเวียนศีรษะด้วยนะคะ สี่ดาบนะคะ ดูเหมือนวันนี้จะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะ ข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเกิดขึ้นนะคะ หรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยนั่นเองนะคะ คนวันอังคารนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่า เช้านี้เนาะอย่างน้อยๆก็เช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ หรือถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคโชคลาภมีแต่พอได้ค่าขนมนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขหนึ่ง มีเลขสอง มีเลขเก้า และเลขสี่นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันพุธจะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันพุธสี่ดาบนะคะสี่ดาบช่วงนี้อะไรที่นิ่งได้ก็ต้องนิ่งอะไรที่เฉยได้ก็ต้องเฉยนะคะ เรียกว่าต้องประคับประคองต้องรอคอย รอเวลาและรอโอกาสไปก่อนนั่นเองนะคะ อัศวินดาบนะคะ อย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะ วันนี้อาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันการทะเลาะกันการมีปากมีเสียงมีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะรวมถึงนะคะในช่วงนี้นะบริวารลูกหลานก็จะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะ รวมถึงวันนี้คนวันพุธมีดวงของการเดินทางแบบกระทันหันแบบเร่งรีบแบบแข่งขันกับเวลานะคะระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ใครที่ขับรถเองนะคะ เดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของรถเฉี่ยวรถชนนะคะ ปัญหาจุกจิกหัวใจตามมานะคะ รวมถึงใครบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ชาววันพุธนะคะ เรียกว่าการงานบางครั้งอาจจะต้องรอคอยไปก่อนนะคะนะรอการอนุมัติจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ การเงินนะคะ มีเด็กถือเหรียญนะคะ ช่วงนี้ต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะ มีโชคจากเด็กมีโชคจากกุมารนะคะนะ แต่ดูเหมือนชาววันพุธจะมีในเรื่องของทุกขลาภเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะสี่ดาบขึ้นมานี่เรียกว่าหนักนิดเบาหน่อยต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะคะ ยอมกันบ้างง้อกันบ้างนะคะ เขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์กันด้วยก็แล้วกันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้ดูเหมือนจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะ ยังมีความรู้สึกว่าผิดหวังเสียใจนะคะ กับอดีตนะคะ กับสิ่งต่างๆที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คนโสดนะคะ เรียกว่าปล่อยวางในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันพุธจะเกี่ยวข้องกับช่องปากช่องฟันเข่าข้อแล้วก็กระดูกนะคะนะวันนี้นะคะ เรียกว่าชาววันพุธอาจจะมีเหตุให้ต้องเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ หรือนอนพักรักษาตัวเกิดขึ้นได้นะคะ Tower นะคะ Tower ขึ้นมานี่ระมัดระวังนิดนึงนะคะ อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าตกอกตกใจนะคะนะ Tower ขึ้นมามีแต่เรื่องให้ต้องเดือดร้อนทั้งนั้นเลยนะคะนะบริวารคนรอบข้างนะคะนะเรียกว่าอาจจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้แล้ว Tower กับอัศวินดาบระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะนะเรียกว่าหลบเลี่ยงในเรื่องของการปะทะการมีปากเสียงกันจะดีกว่านะคะ รวมถึง Tower นะเรียกว่าอาจจะมีเหตุให้ต้องให้ต้องแบบเสียเงินด้วยนะ Tower ขึ้นมานี่เรียกว่าอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะคะนะ หรือว่าการเงินอาจจะมีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปโดยที่บางครั้งเราไม่คาดคิดนะคะบางคนมีดวงของการโยกย้ายการเดินทางเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยโยกย้ายที่ทำงานนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของคำสั่งนะคะแบบแบบโดนคำสั่งเร่งด่วนอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะชาววันพุธนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญนะคะโดยการสร้างเมรุนะคะนะสร้างวิหารสร้างกำแพงวัดนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการขัดขัดล้างห้องน้ำวัดเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะคะเพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆตัวเลขจากคนตายตัวเลขจากเด็กจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสี่ มีเลขหก มีเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันพุธนะคะยังไงก็อย่าลืมทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคกันนะคะชาววันพุธ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันพฤหัสได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันพฤหัสเก้าไม้เท้านะคะกลัวกลัวกล้ากล้าอึดอัดใจจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีนะคะกับสถานการณ์กับสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะเก้าไม้เท้านี่การงานค่อนข้างจะอีลุงตุงนางยุ่งวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะคะแต่อัศวินเหรียญขึ้นมานะใครที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะนะไม่ว่าจะทำอะไรนะคะช่วงนี้ดูสภาวะดูสถานการณ์เศรษฐกิจด้วยก็แล้วกันนะคะอัศวินเหรียญนะคะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเล่นหุ้นก็ได้นะหรือว่ามีโชคลาภลอยเข้ามานั่นเองนะคะ Temperance นะคะมีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะบางคนเดินทางไกลกันเลยทีเดียวนะคะหรือใครบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะนะเรียกว่าวันนี้นะคะชาววันพฤหัสรอบคอบในเรื่องของการงานด้วยนะค่อนข้างจะอีลุงตุงนางยุ่งวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะนะไม่ว่าจะเป็นงานเก่างานใหม่ต้องเคลียร์ต้องสะสางนะคะก็จัดการวางระเบียบนะคะนะว่าอันไหนสำคัญมากน้อยก็แล้วกันนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามามีโชคก้อนใหญ่เข้ามานะคะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะนะหรือตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์สลับไปสลับมาให้ดีนะคะจะมีโชคนะคะเรียกว่าคนวันพฤหัสการเงินวันนี้ยังมีในเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างจะหมุนเวียนอยู่นะคะแต่ก็ยังเอาตัวรอดได้ค่ะหรือใครที่กำลังมองในเรื่องของรถยวดยานพาหนะนะคะก็เรียกว่าดูตัวเลขดูเอกสารนะคะในการยื่นให้ดีนะมันอาจจะไม่ผ่านอาจจะต้องมองหาคนค้ำประกันคนช่วยเหลือนะคะหรือว่าซื้อร่วมกู้ร่วมนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะนะความรักก็เรียกว่าใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันยังคาราคาซังอยู่รักๆเลิกๆยังตัดกันไม่ขาดนะคะรวมถึงนะคะใครบางคนอาจจะกำลังแอบส่องแอบมองนะคะส่องเฟซส่องไลน์ใครอยู่หรือเปล่านะคะถ้าเป็นคนโสดนะบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับด้วยนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะนะคนวันพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับไตกระเพาะปัสสาวะนะคะอาการวิงเวียนศีรษะการเดินการทรงตัวหรือการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชานั่นเองนะคะ มาดูนะคะ Strength นะคนวันพฤหัสต้องเข้มแข็งต้องอดทนนะคะต้องพร้อมที่จะบุกพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะสู้นะคะ Strength นี่เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานที่ตัวเราเนาะอาจจะต้องลงมาไปลงไปเป็นผู้กระทำเองด้วยนะคะนะเรียกว่า Strength เนาะบางคนก็เรียกว่างานหนักงานเหนื่อยกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นงานในบ้านงานนอกบ้านนะคะบางคนอยู่ในสถานะที่เรียกว่า single mom นะคะก็ได้ด้วยนะคะแต่ยังไงขึ้น Strength ขึ้นมานี่เรียกว่าวันนี้นะคะอย่าใช้พละกำลังในการแก้ไขปัญหาในการตัดสินปัญหานะคะให้ใช้สติปัญญาให้ใช้ไหวพริบปฏิภาณของเราเองนั่นเองนะคะส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขเก้ามีเลขหกมีเลขหนึ่งและเลขสี่นะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันศุกร์นะคะสามถ้วยสามถ้วยกินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะสามถ้วยอาจจะมีในเรื่องของงานประชุมงานอบรมงานสัมมนานะคะงานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแปดเหรียญนะคะเรียกว่าต้องขยันนะคะยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะรวมถึงชาววันศุกร์นะคะต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะนะพัฒนาความสามารถฝีมือของตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะเก้าดาบนะคะขอโทษนะคะแปดดาบนะอาจจะมีบ้างการถูกนินทากันให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะนะเรียกว่าวันนี้ชาววันศุกร์ดวงอาจจะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะทำให้มีคนที่เขาอาจจะแบบไม่ค่อยพึงพอใจไม่ค่อยจะชอบใจอยู่บ้างนั่นเองนะคะนะแปดดาบขึ้นมานี่เรียกว่ารอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารด้วยนะคะจะได้ไม่เกิดการงานเข้านะคะนะอย่าทำอะไรแบบลุกลี้ลุกลนนะคะนะเรียกว่าต้องใส่ใจรายละเอียดทุกๆขั้นตอนด้วยนะคะการเงินนะคะเรียกว่าคนวันศุกร์หาเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะในวันนี้นะเพราะฉะนั้นรอบคอบในเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งนะคะวันนี้ยังหาได้เดี๋ยววันหน้ามันอาจจะเกิดการติดขัดนะคะถ้าเราใช้เงินตามใจตัวเองมากจนเกินไปนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะนะความรักสามถ้วยขึ้นมานี่เป็นความรักที่ดีนะคะคนมีคู่มีจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มนะคะนะจะได้รับข่าวดีด้วยนะคะส่วนใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะเรียกว่ามีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันนะคะส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้ดูเหมือนจะอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนอยู่กับมิตรมากกว่านะคะเรียกว่ายังปิดตายในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะหรือใครบางคนอาจจะอยู่ในสถานะที่เรียกว่าคลุมเครือนะคะไม่ชัดเจนนะคะนะไม่แน่ใจว่าอยู่สถานะไหนกันแน่นะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะชาววันศุกร์นะคะจะเกี่ยวข้องกับสายตาความดันไมเกรนนะคะการเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะกระดูกเข่าข้อการปวดหลังก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสามถ้วยขึ้นมาอีกแล้วนะดูเหมือนชาววันศุกร์นะคะวันนี้ใครที่รอคอยอะไรอยู่นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะนะจะได้พบเพื่อนพบมิตรนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการทานข้าวนอกบ้านนะคะกับคนรักกับคนในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสามมีเลขแปดและเลขแปดนะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะคะ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์ The Empress นะคะก็เรียกว่าอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวเนาะในเรื่องของอาหารการกินขนมนมเนยสิ่งต่างๆนะคะ The Empress บ่งบอกว่าเป็นคนใจดีใจบุญมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือเช่นกันนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะคะสิบถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าได้รับความร่วมมืออย่างดีจากคนรอบข้างนะคะ ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะหนึ่งไม้เท้านะคะ จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะ มีดวงของการได้เรียนรู้นะคะนะได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ หรือหนึ่งไม้เท้าอาจจะมีในเรื่องของการเตรียมตัวในเรื่องของการเรียนการสอบแข่งขันนะคะนะบางคนมีดวงของการได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะนะเรียกว่าอาจจะได้รับโครงการใหม่ๆนะคะ ได้รับงานโครงการใหญ่ๆ ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนี้เรียกว่าคนวันเสาร์หาเก่งนะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่ารายได้อาจจะมาจากหลากหลายช่องทางด้วยนะคะ บางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีรายได้มาจากไร่นาสวนนะคะนะผลผลิตที่ดีนั่นเองนะคะนะเรียกว่าคนวันเสาร์ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ คนมีคู่นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีสมาชิกใหม่เพิ่ม คนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะ ใครที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันค่ะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพคนวันเสาร์กินเก่งทานเก่งนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นกันด้วยนะคะ ราชินีดาบนะคะ เรียกว่าหญิงเหล็กนะคะ คนเก่งคนแกร่งนะคะ เข้มแข็งนะคะ วันนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะ หรือว่าหน้าที่การงานก็เรียกว่ารับภาระหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะนะราชินีดาบขึ้นมานี่เรียกว่าเป็นคนวันเสาร์เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหานะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ พร้อมที่จะบุกพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะสู้นั่นเองนะคะ ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสามมีเลขศูนย์และเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ